แม่ ได้อะไรนะแม่ ได้กี่ตัวน่ะ
เบบี้
ยกขึ้นสูงๆ น่ะ ยกขึ้นสูงๆ น่ะ
หกตัว โอ๊ย ตายแล้ว
Sex stycken นะ
Ja.
<laughs>ทุกอันละ
Nice, nice. Alla krokar.
อ๋อ
ป๊าทำยังไงอะ
จับ มา ข้อยจับเบ็ดมาให้ แล้วเจ้าก็ปลดออก โซะ ข้อยจับแล้วก็จับโตปลาแล้วก็ปลดออกทีหลัง
กรี๊ด อันนี้ก็ได้
ปลา
แม่กรี๊ด ลูกก็กรี๊ด
แจ็คพอตเลย <laughs> แจ็คพอตเลย <laughs> ได้บ่สติม
Det är så, det gäller liksom att få en, så de andra blir kloka.
บีตะครุกอะ
Hon hamnar precis vid stimmen.
พ่อยกขึ้นแม่
Ja, ja, ja. แต่มัน ถ้ามันมาหลายๆ ตัวมันบ่ค่อยใหญ่เลยเนาะ
มันเป็นฝูงไงแม่วะ
ส่งมาให้พ่อนาตาลีเบิ่ง
ห่าวซะแล้วเนาะ อันนั้นก็ได้
เราสิมามื้อนี้เนี่ย
บ่
แต่เราสิมา
สันนิ
Smögen มันที่ ไอ้บอ เข้ามา เข้ามา แม่ได้ปลาแล้ว แม่ได้ปลา เข้ามา มา get fish มา pappa gå รับก่อน มา pappa ว้าย เออ ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ ไป มา มา โอ้ย ในหลุมเลยวะน่ะ ตัวใหญ่ทั้งสองตัวเลย หนักไง
หนักเลย
ว้าว
หนักอยู่นะ
มากินแม่ มึงก็เอาไปลงขี้ตมด้วย
มันล้างได้ไม่เป็นไรหรอก ใครจะไปรู้เหรอเว้ย มันหลุดลงจะทำยังไงเหรอ
โยนกี่ครั้งเนี่ย
สอง สาม
พ่อโยน 500 ครั้งแล้ว
แม่โยนสามครั้งเองพ่อ
มันมีอยู่ เพราะว่าปลาน้อยมัน ปลาน้อยวนขนาดเลยนี่ ตามขอบนี่
เบบี้อย่าดื้อนะคะ แม่ทำมาหา
ไป ไป come ไป jumping fish fish fish
Jumping on the mountain.
คุแม่ละ
คุเลย คุอยู่ทั้งลุ่มพุ่นเลย
เฮ้ย ที่ตรงนี้ตกปลากันเลย เรือข้างนอกนะกะ อากาศหายใจเนาะแม่ นิ่งๆ น้ำนิ่งๆ เลย น้ำใสสวย รอบหน้ามาเช่าตรงนู้นไหมแม่
เออ เพราะว่าตรงนู้นสวยเนาะ
เลยเนาะ
แม่ว่ามันสวย
เขาจองไว้ครับมาเช่า เขามา season low ก็ได้เลย เราไม่จะมาตอนไง ตอนนั้นไง ตอนมันแพงไง สวยมากกันตรงนี้ ตกปลา มันตกปลาได้หมดเลยเนาะ ขอบนี่ โอ้ดึงขึ้นตัวเดียว
มันหลุด มันหลุด
เอามา happy
happy ลูกวะ